ตำรวจใจร้ายทิ้งลูกไว้ที่กองขยะก่อนที่ สิบ ปีต่อมาจะเกิดเรื่องแปลกขึ้น ในยามค่ำคืน ที่มืดสนิทหยาดฝนตกปรอยๆ พร้อมกับเสียงกลองจากในเมืองที่ไกลออกไปกลิ่นเหม็นจากกองขยะในตรอกซอยเล็กๆ ยังคงฉุนแสบจมูกแม้จะมีแสงไฟจากโคมไฟท่ามกลางความมืดแต่มันก็ไม่สามารถขับไล่ความมืดมิดของหัวใจของงอคนที่กำลังเดินอยู่ที่นั่นได้ ทิ้งมันไปเถิดมันจะเป็นภาระสำหรับชีวิตเราเสียงของตำรวจหนุ่มดังก้องในหัวเขาเขายืนนิ่งอยู่ท่ามกลางกองขยะร่างสูงโปร่งในชุดตำรวจยืนอยู่อย่างเมื่อลอยเขาก้มมองไปที่ทารกในอ้อมแขนเขารู้สึกถึงคอ ความหนักหน่วงในอกแต่อะไรบางอย่างในใจกลับทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีทางเลือกอื่นหญิงสาวที่เขารักจากไปแล้วจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเขาหมดกำลังใจไม่มีใครอยู่เคียงข้างเขาคิดว่าตัวเองไม่สามารถดูแลเด็กทารกนี้ได้ความรักที่เขาเคยมีให้กับลูกสาวในวันที่เธอเกิดจางหายไปจากใจเขาแล้วตอนนี้สิ่งเดียวที่เขารู้คือความเกลียดชังตัวเองและโลกที่เงียบเหงานี้เด็กทารกในมือร้องไห้เสียงดังเหมือนต้องการให้เขาหันกลับไปแต่เขากลับมองไปข้างหน้ามือที่ถือทารกสั่นไหวก่อนที่จะปล่อยให้ร่างเล็กๆนั้นหลุดจากอ้อมแขนเขาทิ้งลูกสาวไว้ที่กองขยะราวกับว่าเธอเป็นสิ่งที่ไร้ค่าขอโทษนะ ฉันทำไม่ได้เขาพึมพำกับตัวเองก่อนที่จะหันหลังและเดินจากไปท่ามกลางกองขยะอันมืดมนและหนาวเย็นไม่มีใครเห็นว่าเด็กทารกคนนั้นยังคงนอนร้องไห้ท่ามกลางฝนที่โปรยลงมาอนาคตของเธอเริ่มต้นจากความทิ้งขว้างจากมือของคนที่ควรจะรักเธอที่สุด ในคืนนั้นเขาหายไปจากชีวิตของเธอและเด็กน้อยที่ถูกทิ้งอยู่ในกองขยะก็ต้องเผชิญกับโชคชะตาที่ไม่รู้ว่าจะพาเธอไปที่ใด ในยามรุ่งอรุณที่ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นกลิ่นเหม็นจากกองขยะเริ่มจางหายไปและเสียงร้องของเด็กทารกก็เงียบลงแล้ว เหลือเพียงร่างเล็กๆที่นอนอยู่ในกองขยะเหมือนเศษซากสิ่งของที่ใครบางคนทิ้งไปท่ามกลางความเงียบสงัดนี้หญิงสาววัยกลางคนคนหนึ่งเดินผ่านมาทางนั้นขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้านจากการเก็บขยะในย่านนี้เธอเป็นคนที่ไม่เคยละทิ้งการช่วยเหลือผู้อื่นแม้จะเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับเธอเองในฐานะคนยากจนเสียงอะไรนะ เธอหยุดก้าวเมื่อได้ยินเสียงอ่อนๆจากกองขยะหญิงสาวก้าวเข้าไปใกล้กองขยะและหยุดมองลงไปก่อนที่สายตาของเธอจะไปหยุดที่ทารกที่นอนอยู่ในกองเศษขยะร่างเล็กๆสั่นสถานจากความหนาวเย็นผิวหนังที่ซีดเซียวและเปื้อนคราบเลือดแต่เสียงร้องก็ยังดังอยู่ในความเงียบ เธอรีบย่อตัวลงและดึงร่างน้อยออกจากกองขยะที่มีกลิ่นเหม็นเธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนทิ้งเด็กไว้ที่นี่แต่เธอรู้ว่าไม่สามารถทิ้งเด็กนี้ไปได้อย่าห่วงเลยนะ ฉันจะดูแลเธอเองหญิงสาวพึมพำกับตัวเองขณะอุ้มเด็กทารกแนบอกเธอสัญญากับตัวเองว่า จะให้ความรักและดูแลเด็กน้อยนี้ให้ดีที่สุดแม้ว่าชีวิตของเธอเองจะไม่ได้ง่ายแต่เธอก็ไม่อาจทิ้งชีวิตของคนอื่นได้ในวันที่เธอพาเด็กกลับไปที่บ้านความยากจนของเธออาจไม่ได้ทำให้เธอล้มเลิกการดูแลเด็กเธอทำงานหนักเพื่อให้ทั้งสององค์คนอยู่รอดวันแล้ววันเล่าเธอเลี้ยงดูเด็กทารกด้วยความรักและการดูแลที่ดีที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ชื่อของเด็กหญิงยังไม่ได้รับการตั้งชื่อแต่หญิงสาวก็เรียกเธอว่าน้องหนูและตั้งใจจะให้เธอเติบโตในบ้านของเธอ แม้จะยากจนแค่ไหนแต่หัวใจของทั้งสองกลับเต็มไปด้วยความรักและความหวังในอนาคตที่ดีสิบปีผ่านไปเด็กหญิงที่เริ่มเติบโตขึ้นในครอบครัวที่อบอุ่นนั้นกลับกลายเป็นเด็กสาวที่มีความฝันและความหวังเธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้กับความยากลำบากในชีวิตและในขณะที่เธอเติบโตเธอเริ่มสงสัยว่าพ่อของเธอคือใครทำไมถึงทิ้งเธอไว้ในกองขยะท่ามกลางความสงสัยนั้นเธอก็มีความหวังว่าในวันหนึ่งเธอจะได้พบกับคำตอบท่ามกลางความยากจนและความมืดมนของโลกแต่ความรักที่หญิงสาวมอบให้เธอคือแสงสว่างที่ไม่เคยดับไปไหนเวลาไม่เคยหัก หยุดเดินและชีวิตของเด็กสาวที่เติบโตในบ้านเล็กๆกับหญิงสาวที่รักเธอเป็นอย่างดีก็เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเมื่อเธออายุสิบปีเต็มเด็กหญิงได้เข้าโรงเรียนที่ใกล้บ้านและแม้ว่าครอบครัวของเธอจะยากจนแต่หญิงสาวก็พยายามให้การศึกษาที่ดีที่สุดแก่เธอเด็กหญิงเรียนรู้ได้เร็วและมีความสามารถในการเรียนสูง หนูต้องเป็นคนที่ดีนะลูกเรียนให้ดีทำให้เต็มที่หญิงสาวพูดขณะที่มองลูกสาวที่กำลังทำการบ้านค่ะแม่เด็กหญิงตอบพร้อมรอยยิ้มที่สดใสสิบปีผ่านไปเด็กหญิงเติบโตเป็นสาวน้อยที่มีความฝันและความหวังในชีวิต เธอเริ่มทำงานพิเศษเพื่อช่วยเหลือแม่ในบ้านและในขณะเดียวกันก็พยายามทำให้ดีที่สุด ในทุกเรื่องแม้จะไม่มีเงินมากมายแต่เธอก็รู้ดีว่าแค่มีความรักและความมุ่งมั่นก็เพียงพอ ทุกคืนหลังจากทำการบ้านเสร็จเด็กหญิงมักจะถามแม่เกี่ยวกับพ่อของเธอแม้ว่าเธอจะไม่เคยรู้ชื่อของเขาแต่ในใจของเธอกลับมีคำถามมากมายแม่คะพ่อหนูเป็นใครคะเด็กสาวถามในคืนหนึ่งขณะที่นั่งอยู่ที่โต๊ะทำการบ้านหญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆพ่อของเธอ เขาทิ้งเธอไปตั้งแต่ยังเด็กนะลูกแต่แม่ไม่เคยบอกว่าเขาเป็นใครเพราะไม่อยากให้เธอเสียใจ เด็กสาวยังคงไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้ถามต่อเธอเชื่อว่าถึงแม้ไม่มีพ่อที่แท้จริงแต่เธอก็มีแม่ที่รักและดูแลเธอเสมอมา ในวันที่เธออายุสิบหกปี เธอเริ่มมองหางานที่สามารถช่วยตัวเองและแม่ได้มากขึ้น เธอได้ทำงานพาร์ทไทม์ในร้านกาแฟในตอนเย็นและก็เป็นเด็กสาวที่มีความมุ่งมั่นแม้จะเหน็ดเหนื่อย จากการทำงานหนักแต่เธอก็ไม่เคยท้อแท้ เธออยากจะทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้น ในขณะที่ชีวิตของเธอดูเหมือนจะเริ่มดีขึ้น แต่โชคชะตากลับนำพาเธอไปพบกับบางสิ่งที่ไม่คาดคิดเมื่อวันหนึ่งเธอได้รับโทรศัพท์จากตำรวจคนหนึ่งซึ่งบอกว่าเขามีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับพ่อของเธอผมมีเรื่องจะพูดกับคุณเกี่ยวกับพ่อของคุณครับบอเสียงของตำรวจชายดังมาจากโทรศัพท์เด็กสาวรู้สึกทั้งตกใจและสั่นอาศัยแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธการรับฟังได้เธอจึงตอบตกลงที่จะไปพบกับตำรวจชายคนนี้ในวันรุ่งขึ้นเมื่อวันนั้นมาถึงเธอเดินทางไปที่สถานีตำรวจในเมืองใหญ่เมื่อลงจากรถเธอมองไปที่ตำรวจหนุ่มที่ยืนรออยู่คุณคือพ่อของฉันใช่ไหมเด็กสาวถามในใจแต่ยังไม่กล้าพูดออก ก็มาตำรวจหนุ่มมองมายังเด็กสาวด้วยสายตาที่เย็นชาแต่เมื่อเขาพูดออกมาเขากลับกล่าวสิ่งที่ทำให้เด็กสาวตกใจคุณคือน้องหนูใช่ไหม คุณคือทารกที่ผมทิ้งไว้ในกองขยะเมื่อสิบปีที่แล้ว เสียงของเขาทำให้เด็กสาวสะอึกคำตอบนี้ทำให้ทุกอย่างที่เธอเคยสงสัย เริ่มมีคำตอบเธอไม่อยากเชื่อแต่ในที่สุดเธอก็พบว่าเขาคือคนที่ทิ้งเธอไปในกองขยะเมื่อสิบปีที่แล้ว พ่อของเธอที่เคยทิ้งเธอไปตลอดชีวิตเด็กสาวยืนนิ่งอยู่หน้าตำรวจหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าความรู้สึกหลากหลายปะทะเข้ามาในใจของเธอทั้งความตกใจ ความเจ็บปวด และความโว ก่อนถ้าเธอไม่สามารถเชื่อสิ่งที่เขาพูดออกมาได้ คุณพ่อของฉันคือคุณเหรอ เสียงของเด็กสาวสั่นเครือขณะที่เธอมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามตำรวจหนุ่มถอนหายใจยาวเขาก้มมองไปที่พื้นก่อนที่จะค่อยๆยกสายตามองเธอ ใช่ ผมคือพ่อของคุณแต่ผมขอโทษที่ต้องบอกว่าผมไม่สามารถดูแลคุณได้ตอนนั้น เด็กสาวยิ่งรู้สึกปวดร้าวมากขึ้น เมื่อคำว่าไม่สามารถดูแลกลายเป็นคำที่เธอไม่อยากได้ยินจากปากของพ่อที่เคยทิ้งเธอไปในกองขยะ ทำไมคุณถึงทำแบบนั้น ทำไมถึงทิ้งฉันไว้กับกองขยะทั้งๆที่ฉันเป็นลูกของคุณ เธอถามด้วยเสียงที่ดังขึ้น ตำรวจหนุ่มยืนเงียบไปสักพักเขาหลับตาลงก่อนที่จะตอบกลับมาด้วยเสียงแผ่วเบา ผมไม่รู้จะทำอย่างไรดีเมื่อวันนั้น เมื่อคุณเกิดมาในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ผมคิดว่าการทิ้งคุณไว้จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าการอยู่กับผม ผมไม่มีอะไรที่จะให้คุณได้ คำพูดเหล่านั้นทำให้เด็กสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา เพราะคำพูดนี้แฝงไปด้วยความเจ็บปวดจากความล้มเหลวของพ่อที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน คุณคิดว่าการทิ้งลูกให้ตายในกองขยะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดเหรอคะ น้ำตาของเธอเริ่มไหลรินลงมาตำรวจหนุ่มหันหน้าหนีไปทางอื่น เขาไม่สามารถเผชิญหน้ากับน้ำตาของลูกสาว ได้เขาเสียใจอย่างที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ผมรู้ว่าคุณจะเกลียดผม เขาพูดเสียงสั่น แต่ผมขอโทษขอโทษที่ทำให้ชีวิตของคุณต้องเจ็บปวดเช่นนี้ เด็กสาวไม่สามารถควบคุมความรู้สึกได้เธอหันหลังกลับและวิ่งออกจากสถานีตำรวจทันทีความเจ็บปวด ที่ได้ยินจากปากพ่อทำให้เธอไม่สามารถอยู่ในที่นั้นต่อไปได้แม้จะรู้ว่ามันคือความจริงที่เธอหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่วิ่งออกไปในความมืดเงียบของถนนเสียงฝีเท้าของเธอกังวานในหัวใจเหมือนกับเสียงหัวใจของเธอที่กำลังแตกสลายทุกก้าวที่เธอก้าวไปเหมือนกับการลืมเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ผ่านมาการเผชิญหน้ากับพ่อทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับกำลังขุดหลุมฝังตัวเอง แต่ท่ามกลางความเจ็บปวดนั้นยังมีบางสิ่งที่เธอไม่สามารถหนีจากมันได้นั่นคือความรู้สึกที่ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมีผลต่อชีวิตของเธอและแม้จะยังไม่พร้อมแต่เธอรู้ว่าเธอต้องหาคำตอบเกี่ยวกับพ่อของเธอให้ได้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงต้องเจ็บปวดขนาดนี้ เธอถามตัวเองขณะนั่งร้องไห้อยู่ที่ริมถนน ไม่มีคำตอบใดที่จะช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้ แต่ในความเจ็บปวดนั้นเองเธอรู้ว่าเธอต้องเจอพ่อของเธออีกครั้งเพื่อหาคำตอบที่เธอต้องการ และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เจอกับเขาหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเด็กสาวรู้สึกเหมือนกับชีวิตของเธอเริ่มสับสน และไม่รู้จะเดินไปทางไหนเธอไม่สามารถทิ้งความเจ็บปวด จากการพบพ่อของเธอได้น้ำตาของเธอยังคงไหลออกมาแม้จะพยายามฝืนยิ้มให้กับโลกภายนอกแต่เธอรู้ดีว่าเรื่องราวในอดีตจะยังคงตามหลอกหลอนเธอไปตลอด ในวันถัดมาเธอไม่สามารถทำงานที่ร้านกาแฟได้เหมือนเคยความคิดทั้งหมดหมุนวนอยู่ในหัวของเธอเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกมองเธอเป็นแค่เงาของคนคนหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ในความมืดมิดโดยไม่มีทางออกเธอไม่สามารถหลบหนีจากความจริงที่เผชิญหน้าได้ ในที่สุดเธอจึงตัดสินใจว่าจะต้องกลับไปหาพ่ออีกครั้งเธอไม่อาจปล่อยให้ทุกสิ่ง ยังคงเป็นคำถามเธอไม่สามารถยอมรับได้ว่าเขาทิ้งเธอไปโดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนเธอต้องการคำตอบที่ตรงไปตรงมาจากปากเขาเองวันนั้นเธอเดินทางไปยังสถานีตำรวจอีกครั้งด้วยใจที่เต็มไปด้วยความสับสนเธอไม่รู้จะเริ่มต้นคำถามยังไงแต่เธอรู้ว่าเธอต้องพูดให้ชัดเจนและถามให้ได้ เมื่อเธอเดินเข้าไปในสถานีตำรวจสายตาของตำรวจหลายคนมองมายังเธอแต่เธอก็ไม่ได้สนใจพื้นที่ที่เคยรู้สึกแปลกแยกกลับกลายเป็นที่ที่เธอรู้สึกต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ ในห้องทำงานของตำรวจหนุ่มเขากำลังนั่งทำงานอยู่ข้างโต๊ะ เมื่อเห็นเด็กสาวเดินเข้ามาเขาหยุดมือจากงานและมองมาที่เธอด้วยสายตาที่มีความรู้สึกผิด คุณมาทำอะไรที่นี่ เขาถามเสียงเบาแต่เด็กสาวไม่ตอบเธอก้าวเข้ามาใกล้และยืนเงียบๆที่กลางห้อง พ่อทำไมคุณถึงทิ้งฉันไป น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทำไมคุณไม่ยอมรับความรับผิดชอบทำไมถึงทิ้งฉันไว้ในกองขยะแล้วตอนนี้ถึงกลับมา ตำรวจหนุ่มนิ่งไปสักพักเขาหลับตาลงแล้ว ถอนหายใจหนักๆเขาเห็นน้ำตาของลูกสาวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและรู้ดีว่าเขาไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขอะไรได้คุณคงจะโกรธผมมาก แต่ผมไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เขาพูดด้วยเสียงที่แหบแห้งตอนนั้นผมไม่มีทางเลือกผมไม่ได้อยากทำแบบนั้นแต่ความยากจนและความกลัวที่จะไม่สามารถให้ชีวิตที่ดีแก่คุณทำให้ผมตัดสินใจผิด เด็กสาวก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น แม้จะรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดเหล่านั้น แต่เธอก็ยังอยากเข้าใจให้มากที่สุด คุณรู้ไหมคะว่าฉันต้องผ่านอะไรบ้าง เธอถามเสียงสั่นฉันต้องเติบโตมาอย่างไร ฉันต้องเผชิญกับโลกนี้คนเดียวแค่ไหน ตำรวจหนุ่มยืนนิ่ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจที่ไม่อาจพูดออกมาได้ผมรู้ผมรู้ว่าคุณต้องเจ็บปวดแต่ตอนนั้นผมคิดว่าเธอจะได้มีชีวิตที่ดีกว่าถ้าผมไม่อยู่ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรหรือจะดูแลคุณได้ยังไง คำตอบของเขาทำให้เด็กสาวรู้สึกเหมือนกับหลุมดำในหัวใจที่ไม่เคยหายไป เธอไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากพ่อ และตอนนี้ก็รู้สึกว่าแม้เขาจะรู้สึกผิดแค่ไหน แต่ก็ไม่มีอะไรจะทำให้สิ่งที่เขาทำในอดีตกลับมาถูกต้องได้คุณไม่สามารถย้อนเวลาได้ เธอพูดเสียงเบาแต่ฉันก็ไม่สามารถลืมสิ่งที่คุณทำไปแล้ว ทั้งสองยืนเงียบอยู่ในห้องรู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถหาคำตอบที่สมบูรณ์มาให้กันได้แต่ในที่สุดเธอรู้ว่าต้องเดินต่อไปข้างหน้าแม้จะมีความเจ็บปวดที่ยังคงอยู่ในใจแต่เธอก็ไม่สามารถให้มันหยุดการเดินทางของชีวิตเธอได้ ขอบคุณที่บอกความจริง เด็กสาวพูดและหันหลังเดินออกจากห้องตำรวจทิ้งให้พ่อของเธอยืนอยู่ในห้องนั้น เพียงลำพังกับความเสียใจ ที่ไม่มีทางลบเลือนไปได้หลังจากวันที่ได้พบกับพ่ออีกครั้งเด็กสาวรู้สึกว่าชีวิตของเธอเริ่มมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเธอพยายามที่จะปล่อยวางความเจ็บปวดจากอดีต และเริ่มตั้งใจที่จะเดินหน้าต่อไปแต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงอยู่ในหัวใจของเธอทุกวันเธอกลับมาทำงานที่ร้านกาแฟเหมือนเดิม แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบทั้งจากอดีต และจากปัจจุบันทุกๆ ครั้งที่เธอหยิบถ้วยกาแฟเสิร์ฟลูกค้าหรือยิ้มให้กับผู้คนที่มาที่ร้านความรู้สึกบางอย่างก็ยังคงวงเวียนอยู่ในจิตใจของเธอ ในวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินกลับจากร้านกาแฟบนถนนที่คุ้นเคย เธอรู้สึกว่าเหมือนมีคนมองตามเธออยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อหันไปก็ไม่เห็นใครเธอจึงไม่ใส่ใจ และเดินต่อไปจนถึงบ้านของเธอ ทันใดนั้นมือที่จับประตูบ้านพลันสั่นระริก เพราะสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าคือพ่อของเธอที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านมือของเขากำแน่นและมีสีหน้าเครียด พ่อเด็กสาวพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่น ทำไม ทำไมคุณถึงมา ตำรวจหนุ่มมองเธอด้วยสายตาที่หลับตาลงไปในอดีตก่อนจะพูดเสียงหนัก ผมต้องการช่วยคุณ ฉันไม่อยากให้คุณต้องทนทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตตลอดไป เด็กสาวมองพ่อของเธอด้วยความสับสน ขณะที่ทุกคำพูดที่ออกมาจากปากเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงกลับไปในความเจ็บปวดที่เธอพยายามหลีกหนี คุณไม่สามารถช่วยอะไรฉันได้แล้ว เธอตอบเสียงเบา คุณทำให้ฉันเจ็บปวดมามากพอแล้ว แต่พ่อของเธอกลับยืนนิ่งและดึงมือเธอไปข้างในบ้าน คุณจำคำที่ผมบอกได้ไหม ความผิดพลาดในอดีตสามารถแก้ไขได้หากเราไม่หนีจากมัน เขาพูดอย่างมั่นคง และในที่สุดเด็กสาวก็ยอมเดินเข้าไปในบ้านกับพ่อของเธอ ความรู้สึกที่มีต่อลูกสาวของเขาทำให้เขาไม่สามารถอยู่เฉยๆได้อีก เวลาผ่านไป พ่อของเธอเริ่มทำสิ่งที่เธอไม่คาดคิดเขา เริ่มพยายามที่จะดูแลเธอ และให้ความรักที่เธอขาดหายไปจากชีวิต เขาทำงานหนักเพื่อที่จะทำให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาทั้งสองค่อยๆเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น แม้จะยังคงมีความเจ็บปวดจากอดีต แต่ในใจของเด็กสาวก็เริ่มมีความหวังบางอย่างกลับมา ถึงแม้ความเจ็บปวดในอดีตจะไม่มีทางลบเลือนไปแต่เธอเริ่มรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวพ่อของเธอความสำนึกผิดที่เขามีและความพยายามที่เขาทำให้เธอเห็นว่า เขาจะไม่ทำผิดพลาดแบบเดิมอีก ในที่สุดพ่อของเธอพูดออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมด แต่ผมสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คำพูดเหล่านั้นทำให้เด็กสาวรู้สึกเหมือนกับเธอกำลังได้เริ่มต้นใหม่ ในชีวิตแม้จะยังมีความเจ็บปวดที่ค้างคาแต่เธอก็เริ่มมีความเชื่อมั่นอีกครั้งว่าไม่ว่าชีวิตจะยังคงยากลำบากแค่ไหน การเดินไปข้างหน้าอย่างมีกำลังใจจะทำให้เธอผ่านทุกทนและไปถึงจุดที่ดีกว่าได้ และในวันหนึ่งที่เธอมองไปยังท้องฟ้าที่สดใสเธอก็เริ่มเข้าใจว่าความรัก และการให้อภัยสามารถฟื้นฟูทุกสิ่งแม้จะต้องใช้เวลา แต่ก็ยังดีกว่าการอยู่กับความเจ็บปวดและความเกลียดชังตลอดไป เธอไม่ได้มองเห็นแค่แสงสว่างจากท้องฟ้าแต่ยังเห็นแสงจากหัวใจของตัวเองที่ค่อยๆลุกโชนขึ้นใหม่ อย่างช้าๆเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและทุกวันในชีวิตของเด็กสาวเริ่มมองมีความหมายมากขึ้นเมื่อเธอได้เข้าใจความจริงของพ่อและได้รับความรักที่เธอเคยขาดได้ไปเธอเริ่มรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของตัวเองแม้ว่าความเจ็บปวดจากอดีตจะยังคงตามหลอกหลอนอยู่บ้างแต่เธอได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและเดินหน้าไป พ่อของเธอที่เคยเป็นคนที่ทิ้งเธอไป ตอนนี้กลายเป็นคนที่ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเธอพวกเขาเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่ขึ้นจากจุดที่ทั้งคู่เคยพลาดไป พ่อของเธอทำงานหนักขึ้นเพื่อให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้นเขามีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับความเจ็บปวดที่เธอเคยเผชิญและเขาก็พยายามที่จะเป็นพ่อที่ดีที่สุดสำหรับเธอสำหรับเด็กสาวเธอได้เริ่มต้นงานใหม่ ที่ร้านกาแฟที่เธอทำอยู่ก่อนหน้านี้เธอเคยคิดว่าเธอไม่มีทางก้าวไปข้างหน้าได้ แต่ตอนนี้เธอรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอมีความหวังและทุกๆวันที่เธอทำงานเธอก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟพ่อของเธอก็เดินเข้ามานั่งที่โต๊ะตรงมุมร้านเขายิ้มให้กับเธอและพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นว่าวันนี้ผมทำข้าวเย็นมาให้คุณอยากไปทานที่บ้านไหม เด็กสาวเงยหน้าขึ้นมองและไม่ทันที่เธอจะตอบอะไรเขาก็พูดต่อว่าผมรู้ว่าชีวิตเราอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน และผมไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าเคยถูกทิ้งอีกต่อไป เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นความเจ็บปวดที่เคยท่วมท้นตอนนี้เริ่มจางหายไปและแทนที่ด้วยความรู้สึกของความรักที่กลับมารวมกันใหม่ขอบคุณค่ะพ่อเด็กสาวพูดออกมาด้วยเสียงสั่นเธอไม่สามารถปกปิดความรู้สึกในใจได้อีกต่อไปฉันคิดว่าฉันเริ่มเชื่อในความรักและการให้อภัยมากขึ้น พ่อของเธอยิ้มและยื่นมือไปข้างหน้ามาเถอะไปทานข้าวกันเถอะเราจะทำให้มันดีกว่าที่เคย หลังจากวันนั้นชีวิตของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปทั้งคู่ พ่อของเธอเริ่มมองโลกในแง่ดีมากขึ้นเขารู้สึกว่าการได้กลับมาดูแลลูกสาวอีกครั้งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตของงอเขาและเขาจะไม่ยอมให้มันหลุดมือไปเด็กสาวเองก็เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นในชีวิตที่ไม่เคยมีมาก่อนแม้ว่าจะยังคงมีรอยแผลจากอดีตแต่มันไม่สามารถทำลายความสัมพันธ์ที่พวกเขากำลังสร้างขึ้นได้เธอรู้ว่าอนาคตของเธอจะเต็มไปด้วยโอกาสและความหวังใหม่ๆในที่สุดความเจ็บปวดที่เคยถูกฝังลึกไว้ในใจเธอก็ค่อยๆคลายออกเมื่อเธอได้เรียนรู้ที่จะยอมรับและให้อภัยในขณะที่การเริ่มต้นใหม่ไม่เคยง่ายแต่เธอก็พบว่ามันคุ้มค่าที่จะลองอีกครั้ง ในตอนสุดท้ายของเรื่องราวนี้เด็กสาวและพ่อของเธอเดินเคียงข้างกันไปในถนนที่เต็มไปด้วยแสงสว่างของเมือง ความหวังและความรักที่พวกเขามีร่วมกันจะช่วยให้พวกเขาก้าวผ่านทุกปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตและพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับชีวิตที่ใหม่และดีขึ้นด้วยกันและในที่สุดพวกเขาก็ได้เข้าใจว่าแม้ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่การเริ่มต้นใหม่และการให้อภัยคือสิ่งที่จะพาเราผ่านทุกทนไปสู่ความสุขที่แท้จริง